นิทานเรื่อง หมาป่ากับคนเลี้ยงแกะ ณ ทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง คนเลี้ยงแกะ จะคอยนั่งเฝ้าแกะของเขากินหญ้าเป็นประจำ และทุกๆวัน ก็จะมีหมาป่าตัวหนึ่ง คอยตามดูฝูงแกะอยู่เสมอ โดยที่ ไม่มีทีท่า ว่าจะทำร้ายแกะเลยแม้แต่น้อย หลายเดือนผ่านไป หมาป่า ก็ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆฝูงแกะ คนเลี้ยงแกะ จึงเริ่มคิดว่า มันอาจเป็นหมาป่าที่ดีก็เป็นได้ วันหนึ่ง คนเลี้ยงแกะ ต้องเข้าไปทำธุระในเมือง จึงได้ฝากให้หมาป่า คอยช่วยดูแลแกะ หมาป่าตกลงทันที พร้อมกับพูดขึ้นว่า ข้าสัญญาว่า จะดูแลแกะของท่านให้ดีที่สุด เมื่อได้ยินเช่นนั้น คนเลี้ยงแกะ จึงออกเดินทางไปทำธุระในเมือง ด้วยความสบายใจ ตกเย็นคนเลี้ยงแกะ ก็กลับมาจากในเมือง เขาพบว่า แกะทั้งฝูงได้กลายเป็นกองกระดูกไปหมดแล้ว คนเลี้ยงแกะ สำนึกในความผิดพลาดของตน จึงพูดขึ้นว่า ข้า โง่เองที่คิดไว้ใจ เจ้าหมาป่าที่ชอบกินแกะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าไว้ใจคำพูดและการกระทำทั้งดีและร้ายของศัตรู นิทานเรื่อง เมฆฝน เมฆฝนก้อนหนึ่ง กำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า มันมองลงมาเห็นหมู่บ้านเล็กๆที่แห้งแล้ง ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาใกล้ตาย แต่มันก็ลอยผ่านไป โดยไม่ปล่อยฝนลงมาสักหยดเดียว เมฆฝน ลอยตามสายลมไปเรื่อยๆ จนโดนลมพัดผ่านมาถึงมหาสมุทร แล้วมันก็ปล่อยฝน ให้ตกลงมาอย่างหนัก จนกลายเป็นพายุฝน ขณะนั้นเอง เมฆฝน บังเอิญเหลือบไปเห็นภูเขาลูกหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆ มันจึงพูดจาโอ้อวดไปว่า เห็นไหมล่ะ เจ้าภูเขา เมฆฝนอย่างข้ามีภาระหน้าที่ที่สำคัญ ด้วยการเติมน้ำให้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ภูเขาจึงตอบไปว่า สิ่งที่เจ้าทำช่างไร้ค่านัก และเจ้ายังทำให้ชาวประมงเดือดร้อน มหาสมุทรไม่ได้ต้องการเจ้า สายฝนน่าจะทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านอันแห้งแล้งมากกว่า เมฆฝนได้คิดและเห็นจริงดังภูเขาว่า จึงรีบมุ่งหน้าไปปล่อยน้ำฝนยังหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นฝนตกลงมา ต่างโห่ร้องดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณเมฆฝนเป็นการใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้อำนาจในทางที่ผิดย่อมไม่เกิดประโยชน์อันใด